สารคดีส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิผู้พิการ โดยสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยขอนแก่น วันนี้เสนอเรื่องจ้างงานคนพิการเพิ่มโอกาสสร้างอาชีพ การลงนามบันทึกความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู ว่าด้วยความร่วมมือด้านการส่งเสริมการมีงานทำสำหรับคนพิการ โดยร่วมกับสถานประกอบการชั้นนำ ยี่สิบเอ็ด แห่ง เพื่อเปิดโอกาสให้คนพิการมีงานทำ มีรายได้ และสามารถใช้ชีวิตอย่างภาคภูมิใจโดยมีผู้บริหารสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย ผู้บริหารสถานประกอบการ ยี่สิบเอ็ด แห่ง พร้อมด้วยเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน สำหรับการลงนามบันทึกความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู ว่าด้วยความร่วมมือด้านการส่งเสริมการมีงานทำสำหรับคนพิการครั้งนี้ นับเป็นการเดินหน้าสนับสนุนการจ้างงานคนพิการ ขยายโอกาสการจ้างงานให้มากขึ้น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการจ้างงานคนพิการผ่านมาตรา สามสิบสาม จำนวน สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสิบ คน และหนุนมาตรการจ้างงานในภาครัฐ ขึ้นทะเบียนสิทธิการจ้างงานตามมาตรา สามสิบห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ คน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยสี่สิบห้า คน หน่วยงานภาครัฐจ้างเหมาคนพิการเพิ่มขึ้นจาก ห้าสิบแปด คนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็น แปดสิบแปด คนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมทั้งเพิ่มตำแหน่งงานให้คนพิการในกระทรวงแรงงาน ซึ่งปัจจุบันมี หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ คน ทำงานในกรมต่างๆ เช่น กรมการจัดหางาน สามสิบเอ็ด คน สำนักงานประกันสังคม สามสิบสอง คน ความร่วมมือภาครัฐและเอกชน เดินหน้าสร้างงานในสถานประกอบการที่เข้าร่วมลงนาม เอ็ม โอ ยู ในครั้งนี้ ได้จ้างงานผู้พิการแล้วกว่า สองพันเจ็ดร้อย คน ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สร้างรายได้กว่า สองพันสามร้อย ล้านบาท โดยบริษัทชั้นนำที่ร่วมลงนามกับกรมการจัดหางาน ยี่สิบเอ็ด บริษัท ซึ่งแนวทางต่อไปของกระทรวงแรงงาน โดยกรมการจัดหางานจะกระตุ้นสถานประกอบการให้รับคนพิการเข้าทำงานมากขึ้น แทนการส่งเงินเข้ากองทุน พร้อมส่งเสริมหน่วยงานรัฐจ้างงานคนพิการเพิ่มขึ้น และสร้างตำแหน่งงานที่เหมาะสม และพัฒนาทักษะคนพิการให้ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงาน รวมทั้งสร้างการจ้างงานที่มั่นคง และมีสวัสดิการที่เหมาะสม ช่องทางสมัครงานสำหรับคนพิการ และสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานจัดหางานจังหวัดทั่วประเทศ แพลตฟอร์มออนไลน์ ไทยมีงานทำ ขอขอบคุณข้อมูลบทความดีๆจากเว็บไซต์ บางกอกบิสนิวส์ ดอท คอม